สวัสดีค่ะ ดิฉัน นางสาว kanti พุทธยา นักศึกษาสาขาวิชาสังคมศึกษา คณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏสุรินทร์ วันนี้จะมาพูดในหัวข้อเกี่ยวกับการสื่อสารเชิงบวก เรื่อง นักเรียนหลับในห้องเรียนค่ะ เอานักเรียนวันนี้ครูจะมาสอนเกี่ยวกับแผนที่โลกนะคะ และคุณครูก็จะให้นักเรียนทำใบกิจกรรมนะคะ เกี่ยวกับแผนที่โลกค่ะ ครูจะแจกให้นักเรียนนะคะ แล้วก็ให้นักเรียนนำมาส่งท้ายคาบค่ะ ดูที่เราเรียนอาจารย์แม่ เอานักเรียนจบคาบแล้วนำใบกิจกรรมมาส่งครูค่ะ นักเรียนที่ส่งใบกิจกรรมแล้วนะคะ สามารถไปกินข้าวได้เลยนะคะ
นักเรียนทำความเคารพ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณ พัชยา ทำไมเธอถึงหลับในห้องเรียนล่ะ
คือหนูไม่ได้นอนค่ะ
ทำไมถึงไม่ได้นอนคะ
ก็พอดีหนูเล่นเกมทั้งคืนเลยค่ะแล้วหนูรู้ตัวอีกทีก็เช้าแล้วค่ะหนูก็เลยรีบแต่งตัวมาโรงเรียนค่ะ
หนูสามารถเล่นเกมได้นะคะ แต่ว่าหนูต้องรู้จักแบ่งเวลาค่ะ กลางคืนเป็นเวลานอนเราก็ควรจะนอน ส่วนกลางวันก็คือเป็นเวลาเรียน เราก็ควรจะตั้งใจเรียนนะ เพราะว่าถ้าเราไม่ตั้งใจเรียนเราก็จะไม่เข้าใจเนื้อหา เราก็จะทำข้อสอบไม่ได้นะพัชยา
ค่ะคุณครูงั้นเดี๋ยวเรื่องหนูเริ่มตั้งแต่วันนี้เลยนะคะหนูจะจัดเวลาการเล่นเกมใหม่หนูจะตั้งใจเรียนแล้วก็ไม่หลับในห้องเรียนอีกแล้วค่ะ
ค่ะพัชยา ส่วนใบงานนี้นะคะ พัชยาสามารถส่งครูทีหลังได้นะคะ แต่ว่าคะแนนอาจจะได้น้อยกว่าเพื่อนด้วยนะ
ค่ะหนูเข้าใจค่ะ
ค่ะ พัชยาสามารถไปกินข้าวได้นะคะ
ค่ะขอบคุณค่ะคุณครู
ค่ะ พัชยา จากสถานการณ์ข้างต้นนะคะ เป็นสถานการณ์เกี่ยวกับนักเรียนหลับในห้องเรียนค่ะ ทั้งนี้เรามีวิธีการแก้ปัญหา โดยการให้คำปรึกษานักเรียนค่ะ โดยให้นักเรียนรู้จักแบ่งเวลาให้เป็นค่ะ และสุดท้ายนี้ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมวิดีโอค่ะ ขอขอบคุณค่ะ